ทุกคนคะตอนนี้พี่เอวาอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีค่ะกำลังพาหลานๆนะคะ แล้วก็พี่ชายนะคะไปที่ วัดบางแพรกเหนือใช่ปะเหนือหรือใต้
อ่า
เพื่อที่จะไป
ใต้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 
ดูประตูแดงนะคะ ซึ่งเชื่อไหมว่าบ้านเขาอยู่แถวนี้นะคะ แต่เขาอะยังไม่เคยเห็นประตูแดงเขาบอกเขาเคยเห็นไกลๆแต่ว่าพี่เอวาจะพาเขาไปดูแบบใกล้ๆเลยนะคะ ซึ่งประตูแห่งนี้เนี่ยเป็นประตูที่ใช้ในการขนศพในสมัยก่อน แต่ปัจจุบันนี้ไม่แน่ใจนะคะว่าได้มีการ ทำมีการใช้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกัน แล้วที่วัดแห่งนี้เนี่ยก็ยังเคยเป็นวัดที่มีการเผาศพของคุณซีอุยด้วยค่ะ หนูเคยได้ยินเรื่องราวของประตูแดงไหม ฮะ
ไม่ได้ยินไม่รู้ไม่
เคยได้ยินไหมอุ้ยมิกกี้ หนูต้องแกล้งๆทำตัว มีความรู้หน่อยนะลูกนะ อันนี้ยูทูบเบอร์อาผู้ติดตามแสนกว่านะลูกนะ วินนี่เคยได้ยินเรื่องของประตูแดงไหมครับ
เออ
คือประตูที่ทำอะไร
เออคนขนส่ง
เห็นไหม หลานฉลาดนะคะ คืออะไร ก็เมื่อกี้อาเพิ่งพูดนะคะ ถ้าจำไม่ได้ก็คืออะไร
ทางหน้านี่ลงกลับได้ไอ้ตรงนั้นน่ะ
ขับรถเลยนะคะ
ที่หนูบอกไอ้ตุ๊กๆกลับได้อย่างเดียวน่ะตรงไปมันมีที่กลับ
ใช่แสดงว่านั้นกลับได้ ไม่เป็นไรเราจะได้ใช้เวลาด้วยกันนานขึ้น เพราะฉะนั้นพี่วาจะร้องเพลงให้กับหลานทั้งสองคนได้ฟัง ซิงเกิลเดี่ยวของเอ๋ โดนเขาแล้วตรงกลางหัวใจ เว้นวันอะไรที่มันใช้ตะเบาะตะเบะตะเบาะตะเบะ
ไม่พอ ไม่พอ
ไม่เพอด้วยมีเสียงเขาว่าไม่เพอด้วยนี่ไม่กล้าเอาลง YouTube แล้วนะ เดี๋ยวไม่มีใครอยากดู MV เขาอาจจะฟังไม่ค่อยเข้าใจ งั้นเดี๋ยวเราร้องเพลงที่มันเข้าใจง่ายและเป็นเพลงโด่งดังที่น้องๆที่หนูๆทุกคนเด็กๆรู้จักแล้วกันนะคะ one two three dollar bills dollar bills มาตมาตบา money money
เออก็ไม่รู้
อันนี้วนไปทางไหนเนี่ยเราเลี้ยวขวาได้ไหมน่ะ
ทุกคนคะ บรรยากาศก็ยังไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
รอบแล้วหนูไม่รู้ขวาซ้าย
ก็คือบอกทางผิดนะคะ คือ
อันนี้
มันต้องเลี้ยวซ้าย นางบอกขวา
ถูกแล้ว
เลยเปิดน้ำมันเล่น
ก็คือกลับรถเล่นอีกรอบ ก็คืออยากอยู่กับพ่อนานๆไง ก็เลยแกล้งบอกผิดไง เปล่าค่ะ นางบอกไม่รู้ซ้ายขวานะคะ ยังไงใครที่เป็นเพื่อนผู้ชายคนนี้เวลาเขาอย่าไปถามซ้ายขวาเขานะคะ ถ้าคุณไม่อยากเสียเวลานะคะ เดี๋ยวบัวจะบไดไปแล้วเนี่ยประตูแดงเนี่ย อ้าวนี่ไงวัดบางแพรกใต้ใต้หรือเหนือวะอันนี้ปะเออนี่แหละเข้าไปเลย ถึงแล้วค่ะ
ใต้ดีเลย
แล้วเมื่อกี้อาพูดว่าใต้หรือเหนือวะ
ใต้เหนือเอ้ยเพราะว่าเหนือหนูก็พูดว่าใต้ไงไม่ยินเสียงไปกาว
ใต้ใช่ไหม อ๋อ แน่นะเดี๋ยวฉันต้องไปนั่งตัดต่ออีก อุ้ยเลข13บรรยากาศโอ้ยมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วย นี่นะคะเข้าไปขับเข้าไปตรงนู้นเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเดี๋ยวไปจอดตรงหน้าวัดเลยนะคะ จะเป็นลานกว้างนะคะ เขาเรียกอามาทุกคนอามาประมาณตอนเช้าเนี่ยจอดตรงนี้ก็ได้เนี่ยใต้ต้นไม้เนี่ยอามาตอนแบบ เช้ามากแล้วไม่มีคนโคตรน่ากลัวเลยอะแต่ว่าไปเดี๋ยวเราจะพาไปดูประตูไปสิ
อยู่ตรงไหนอะ
ตอนนี้เราก็มาถึงในวัดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินทะลุพงหญ้าไปนะคะซึ่งหญ้าแอบขึ้นรกนิดนึงนะคะ นี่ก็คือทางเดินนะคะเดี๋ยวจะพา หลานๆเข้าไปโดยการที่ให้อานำนะคะหลานค่อนข้างรักอานะคะ หลานบอกเผื่อมีงูนะคะ หญ้ารกขึ้นเยอะเลยอ่ะเนาะ นี่อันนี้ประตูเหลืองอันนี้ไม่ใช่นะคะ วินดี้คิดว่าประตูน่าจะสูงประมาณไหนครับ เลยตัวไปเลยใช่ไหมแล้วมิกกี้อ่ะ ไม่รู้ใช่ป่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูของจริงเลยแล้วกันว่าประตูเนี่ยจะสูงกว่าเอไหม ถึงแล้วค่ะนี่แหละ ประตูที่เขาใช้ในการขนศพในสมัยก่อนค่ะทุกคนนี่ ซึ่งเขาก็จะล็อกประตูเอาไว้เรียบร้อยเลยนะคะ เขาบอกว่าห้ามจับไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะคะแต่คุณว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเขากลัวว่าจะมีแบบบางสิ่งบางอย่างอะติดกลับมาด้วย พอขนศพออกจากประตูนี้ใช่ไหมคะเขาก็จะเดินข้ามจากทางนี้แล้วก็เข้าสู่ วัดที่อยู่ข้างๆกันเลยค่ะ เพื่อทำพิธีค่ะ ซึ่งประตูนะคะก็จะมีความสูงประมาณเท่าตัวพี่เอวาเลยค่ะ นี่ก็คือประตูแดงนั่นเองนะคะที่เขาใช้ในการขนศพในสมัยก่อนนั่นเองค่ะก็ได้แต่หวังว่าจะไม่มีใครที่จะต้อง ถูกประหารแล้วก็ต้องมาใช้ประตูนี้อีกนะคะเพราะถ้าเกิดว่าไม่มีใครถูกประหารก็แสดงว่าไม่มีคนที่ทำผิดร้ายแรงนั่นเองนะคะ อาถามอะไรหน่อย มิกกี้มีแฟนยัง
ไม่
มีใครมาจีบปะ
ไม่
แล้ววินดี้อะ
ไม่
แล้วไปจีบใครปะ
ไม่
ไอจะออกกฎนะ เธอสองคนจะมีแฟนได้ต่อเมื่ออาแต่งงาน
มันไม่จริง ไอ้ไม่ทางมีแฟนเพราะไอ้แก่เลย
อุ้ยแรงมากอะค่ะ อาโดนบูลลี่อีกแล้ว ทุกคนคะเขาบอกว่าพี่เอวาจะไม่ได้แต่งงานค่ะ